สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะดัชนีปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบจุดสองศูนย์ จุด เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดสี่สี่ จุด คิดเป็น ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบเก้าจุดสองสี่ ล้านบาทนะเรียกว่าวันนี้ถือว่าสามารถขึ้นไปเกือบแตะ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า เรียกว่าทิศทางแนวโน้มวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ โนมูระพัฒนสินจะมาสรุปภาพรวมตลาดรวมถึงมอง แนวโน้มว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรสักครู่ครับ คุณกรภัทรน่าจะยังไม่ว่างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณพเดิมภพสงเคราะห์นะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ยนต้าสักครู่นะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพเดิมภพครับ นี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันนี้มีแรงซื้อเข้ามาในหุ้น แคปใหญ่ วันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ คุณพเดิมภพครับ
ครับผมนะครับก็ สัปดาห์สัปดาห์นี้นะครับเป็นสัปดาห์ที่ต่อเนื่องจาก เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับจากประเด็น ในฝั่งของต่างประเทศนะครับคงเป็นเรื่องของการคาดหมาย ดอกเบี้ยนะครับของธนาคารกลางสหรัฐ ที่มีมุมมองที่เปลี่ยนไปนะครับหลังจากที่ ราคาน้ำมันนะครับราคาสินค้าโภคภัณฑ์ในตลาดโลก ปรับตัวลดลงนะครับทำให้ ตัว ซี เอ็ม อี Fed Watch นะครับที่ลงทุนในฟิวเจอร์ของดอกเบี้ยอเมริกานะครับที่เคยสูงสุด ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับจะอยู่ที่ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ก็ปรับลงเหลือเพียงแค่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นจุดสูงสุดนะครับ รวมไปถึงการคาดหมายของคุณบูลาดนะครับ ทางประธานของธนาคารกลางยุโรปนะครับก็ให้ความเห็นเกี่ยวกับเศรษฐกิจนะครับในรอบนี้ของอเมริกา นะครับซึ่งเขาเป็นธนาคารกลาง ของยุโรปนะครับแต่ว่าให้ความเห็นโดยทั่วไปนะครับว่า ในรอบนี้นะครับเศรษฐกิจอาจจะไม่ถึงภาวะที่ ถดถอยนะครับอาจจะเป็นเพียงแค่ชะลอตัวมากกว่าถึงแม้ว่า อาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐที่จะรวดเร็วนะครับหรือในอนาคต ที่ อี ซี บี จะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับอันในภาพของต่างประเทศนะครับก็ถือว่ามี sentiment ที่ดีขึ้นนะครับ รวมไปถึงในประเทศไทยนะครับก็
ครับผม
เป็นการคาดการณ์เกี่ยวกับของทางกองทุนในประเทศนะครับ ที่อาจจะมีการทำ window dressing นะครับเพราะว่า วันที่สามสิบมิถุนายนนี้เป็นวันสุดท้ายของ งวดครึ่งปีของประเทศไทยนะครับของ ปีปฏิทินนะครับก็ทำให้ภาพของหุ้นขนาดใหญ่นะครับในกลุ่มพลังงานกลุ่มค้าปลีกกลุ่มธนาคารพาณิชย์ นะครับก็ปรับตัวได้ดีนะครับนั้นทั้งสองปัจจัยนะครับส่งผลให้อินเด็กซ์ในบ้านเราวันนี้ปรับตัวขึ้นได้ดีครับ
อืมครับผมแนวโน้มทิศทางตลาดหุ้นวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรหรือว่าสัปดาห์นี้คุณบรรณภพมองอย่างไรครับตรงอยู่เนี่ยฮะ
ครับผมก็ทิศทางยังไปได้ดีนะครับคงต้องดูแนวต้านประมาณแถว หนึ่งพันหกร้อย จุดบวกลบนะครับว่าจะผ่านไปได้หรือเปล่านะครับเพราะว่า
อืม
โดยส่วนใหญ่ในทางเรื่องของทางเทคนิคนะครับก็ถือว่าเป็นแนวต้านตัวกลมนะครับโอกาสผ่านก็ อาจจะยากนิดหนึ่งนะครับนั่นก็หมายความว่าถ้าใกล้ๆ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับก็หาจังหวะ ในการ take profit ในระยะสั้นไปก่อนนะครับแล้วก็มารอรับเมื่ออินเด็กซ์อ่อนตัวนะครับแต่ภาพระยะที่มันดูยาวขึ้นนะครับผมคิดว่าคงต้องติดตามภาพของสินค้าโภคภัณฑ์นะครับในตลาดโลกจะปรับตัวได้ลงนานขนาดไหนนะครับซึ่งผลส่งผลต่อเงินเฟ้อทั้งต่างประเทศและก็ในประเทศไทยนะครับที่อาจจะปรับลดลงนะครับนั้นเรื่องของเงินเฟ้อตอนนี้เป็น issue ใหญ่ของการลงทุนในรอบต่อไปนะครับนั้นระยะสั้นผมมองว่ามีโอกาสปรับตัวขึ้นไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อย จุดตามลำดับครับ
ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูเน้นต้องขอขอบคุณคุณพเดิมภพสงเคราะห์มากเลยครับที่มาให้มุมมองวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมและนั่นคือมุมมองของคุณพเดิมภพสงเคราะห์นะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยคุณกรพัฒน์วรเชษฐ์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินสักครู่ครับ
ฮัลโหลดีครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้มีแรงซื้อเข้ามาในหุ้นพวก เซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อยต้องบอกเลยว่าตัวใหญ่ๆมากันแบบแบบนี้นะครับเราเกิดอะไรขึ้นในวันนี้ครับผม
ครับก็ต้องบอกว่าเอ่อเป็นช่วงที่ตลาดเองเนี่ยนะครับอาจไม่ได้มีปัจจัยลบใหม่ๆอะไรเข้ามานะครับและตลาดเองก็มีแรงคาดหวังนะครับต่อเรื่อง Window Dressing ด้วยหน่อยๆนะครับก็ทำให้ หุ้นที่เป็นกลุ่ม ของตัว Big Cap นะครับแล้วก็เป็นหุ้นลักษณะตัวสถาบันในประเทศเองนะครับมีแรงเก็งกำไรขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับในภาพรวมเองถามว่าเวลาที่ ไตรมาสสองเองเนี่ยนะครับ Window Dressing มันจะมาเนี่ยนะครับถามว่าหุ้น sector ไหนที่มักจะมานะครับก็ต้องบอกว่าก็จะเป็นกลุ่มธนาคารค้าปลีกโรงพยาบาลนะครับวันนี้เราเห็นว่า หุ้นในกลุ่มค้าปลีกนะครับอย่าง ซี พี โอ ถือว่า outperform นะครับขึ้นมานำตลาดเลยเช่นเดียวตัว
อืม
Makro นะครับแล้วก็ ในส่วนตัวกลุ่มธนาคารเองก็จะมีธนาคารกสิกรนะครับซึ่ง perform ขึ้นมาก็ประสานกับตัวกลุ่มธนาคาร Energy นะครับซึ่งปรับฐานลงมาแรงก่อนหน้านู้นนะครับก็ดีดตัวขึ้นมาบ้างทั้งปตททั้งปตทสผครับผม
ครับผมนะแนวโน้มในวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงจะแบบไปพิชิตแนวตรงแนวต้านตรงจุดไหนครับคุณกรภัทรครับ
จริงๆพรุ่งนี้ก็ยังไม่ได้มีปัจจัยลบอะไรใหม่ๆนะครับเพียงแต่ว่าผมคิดว่า upside ด้านบนจะเริ่มจำกัดขึ้นนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า เป็นแนวต้านครับแนวรับอยู่ที่ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งห้าหกศูนย์ ครับผม
ครับผมในเมื่อคนหวังไว้เรื่องของ Windows Dressing เรื่องราวตัวแปรลบใหม่ๆยังไม่เกิดขึ้นเราต้องแบบว่าไปโหนไปเกี่ยวหุ้นกลุ่มไหน sector ไหนดีครับในจุดนี้ครับ
เออผมคิดว่าก็คงถ้าจะเล่นธีมนี้ก็ดู sector นะครับค้าปลีกที่ยัง laggard อยู่อย่างแมคโครก็ยังมี room ที่ขยับขึ้นได้นะครับหรือว่าจะสลับไปดูพวก ซี อาร์ ซี นะครับก็อาจจะเป็นอะไรที่มีโอกาสนะครับ เอ่อส่วนตัวจังหวะของการลงทุนเองนะครับกลางยาวก็ยังเป็นกลุ่มเดิมๆที่ผมคิดว่ามีโอกาส outperform นะครับก็จะเป็นกลุ่มโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลกรุงเทพโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับหรือว่ากลุ่มส่งออกนะครับก็เป็นอะไรที่ระยะกลางระยะยาวยังน่าจะ outperform อยู่ครับผม
ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรมากนะที่มาให้มุมมองนี้ขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนาสินว่ามา ให้มุมมองกันไปแล้วนะมาถึงช่วงของสี่หุ้นสวิงกันบ้างที่ว่าทีมข่าวของ HOONINSIDE เมียงเกาะติดหน้ากระดานนะครับต้องบอกเลยว่าบรรยากาศที่ภาพรวมตลาดหุ้นสดใสแต่ก็มีหุ้น เด็ดๆนะน่าสนใจเริ่มจากสุดสวิงตัวแรกคือตัวของบ้านปูนะครับวันนี้บ้านปูปิดที่ สิบสองบาทห้าสิบสตางค์เพิ่มขึ้นสามสิบสตางค์คิดเป็น สองจุด สี่หกเปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สองนั่นคือของ Delta นะครับ ราคาหุ้นวันนี้ปิดที่ สามร้อยสามสิบหก บาท เพิ่มขึ้น สิบสาม บาท คิดเป็น สี่จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สามนั่นตัวของไทยออยล์นะครับ หรือว่าท็อปนะครับ วันนี้ปิดที่ ห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ เพิ่มขึ้น หนึ่งบาท ยี่สิบห้า สตางค์ คิดเป็น สองจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สามนะครับ นั่นคือตัวของ ที เอ็น พี ซี นะครับ วันนี้ราคาหุ้น ที เอ็น พี ซี ปิดที่ สามบาท ยี่สิบแปด ตังค์ เพิ่มขึ้น ยี่สิบ สตางค์ คิดเป็น หกจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือ สี่ หุ้นสุดสวิงนะ ถ้าเกิดนักสนใจที่จะเข้าไปเล่นนะครับ ต้องบอกเลยว่าต้องค่ำคืนนี้นะครับ ศึกษาทำการบ้านนะครับ ดูเรื่องราวของกราฟ ดูแนวรับ ดูแนวต้านนะครับ รวมถึงจุดคัดด้วย เพื่อจะใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการตัดสินใจซื้อขาย สี่ หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้ มาที่ช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้าง โดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวช นักเทคนิคของ Maybank กิมเอง วันนี้แนะนำมา สอง ตัวนะครับ ตัวแรกนี่คือตัวของ ซี พี โอ นะครับ ต้องบอกเลยว่า รูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่าเข้าสู่รอบฟื้นตัวนะครับ ให้แนวรับ ซี พี โอ ที่ หกสิบ บาท แนวรับไปที่ ห้าสิบแปด บาท ห้าสิบ สตางค์ สำหรับแนวต้านอยู่ที่ หกสิบสอง บาท ถ้าเกิดผ่านไปได้นะครับ เจอกันที่ หกสิบสาม บาท ห้าสิบ สตางค์ วันนี้ราคาหุ้นของ ซี พี โอ ปิดที่ หกสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ เพิ่มขึ้น หนึ่ง บาท ยี่สิบห้า สตางค์ คิดเป็น สองจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนสุดแซ่บตัวที่สองที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนะครับ นั่นคือตัวของ ไอ วี แอล นะครับ รูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า downside จำกัดนะครับ ให้แนวรับที่ สี่สิบหก บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ แนวรับถัดไปที่ สี่สิบห้า บาท ห้าสิบ สตางค์ สำหรับแนวต้าน ไอ วี แอล อยู่ที่ สี่สิบเก้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ถ้าเกิดผ่านไปได้เจอกันที่ ห้าสิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ ราคาหุ้นวันนี้ของ ไอ วี แอล ปิดที่ สี่สิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ ราคาไม่เปลี่ยนแปลง นี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ ถ้าเกิด นัก ลงทุนชื่นชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบ เรียลไทม์นะครับ สามารถติดตามที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม สำหรับราคารายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชม ผู้ฟังไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับผม